สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้า พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนสองปีขาล ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปอย่างต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนสองปีขาล เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีความภาคเพียรเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร มีรสนิยมสูงรักศักดิ์ศรี เป็นคนเก่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีพลิกสถานการณ์เก่ง ผู้ใหญ่เอ็นดูและส่งเสริมโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากิน ชีวิตคู่อาจจะอยู่เป็นโสดก็ได้ ดูเหมือนอยากจะอยู่คนเดียว แต่ถ้ามีคู่ก็จะอยู่กันแบบญาติพี่น้อง สิ่งที่ต้องระวังจะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันมาดึงชีวิตให้ไปสู่เส้นทางวิบัติแบบปัจจุบันทันด่วน เงินทองที่สะสมมามากเท่าไรก็ตาม ก็จะสูญสลายหายไปแบบฉับพลัน อันนี้ต้องระวังให้มาก ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศรีวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดี ก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สี่ช่วงครับ เริ่มต้นจากอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม และ แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้มาดูพื้นดวงทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สามสิบเก้าถึงสี่สิบ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ และ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแแปด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลข จะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้ทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องคิดต้องนึก อารมณ์เป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบันแล้วแก้ปัญหาไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็มีอะไรบ้างล่ะ มีรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง ที่ได้ยินหลวงพ่อท่านพูดบ่อยๆ คือจิตตสังขารก็คือตัวนี้นี่เอง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความรู้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปจำครับ ผมแค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบันรู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดี แล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น สามารถตรวจดวงละเอียดกับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ